อ่ะโอเคครับกราบสวัสดีชาวอินเฟสทุกๆคนกันด้วย วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการแก้อ่าหลายๆคนนะครับ ก็แบบว่าโหลดเซิร์ฟอินเฟสมาแล้วเล่นไม่ได้นะครับผมบางคนเขาก็เข้าเกมไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ โหลดมาแล้วเล่นไม่ได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการแก้กันเลยนะครับ ก็อันดับแรกให้เราไปหาดูก่อนว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมี Java แปด อยู่หรือเปล่านะครับ ก็คลิกตามนี้เลยนะ คลิกมาตรงเนี้ยอ่าโอเค แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ ก็หาหาดู stop ดูก็ได้ใครกดไม่ทัน มันจะขึ้นมาหน้าตรงนี้นะครับ ก็มันจะขึ้นว่าถ้ามันจะอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วก็หาดูนะครับว่าถ้าของใครมีเขียนว่า Java Java แปด เนี่ย ให้ดับเบิลคลิกลบทิ้งไปเลยนะครับ ให้ลบ Java แปด ทิ้งเลยนะ โอเค ก็ให้ถ้าใครมี Java เจ็ด ก็เออก็มันก็น่าจะเล่นได้นะ Java เจ็ด นะครับ แต่ถ้าใครมี Java เจ็ด แล้วยังเล่นไม่ได้ก็ลบทิ้งให้หมดเลย ลบ Java ออกให้หมดนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแค่ Java แปด เนี่ยก็ลบ Java แปด ออกนะครับผม โอเค แล้วหลังจากนั้นให้เรามาลง Java อันนี้ครับ Java ของตัวเซิร์ฟเรา ก็ให้เราดับเบิลคลิก นี่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ให้ลง Java อันนี้นะ โอเค คลิกเลย อ่ะ รอ นี่เราก็กด อ่า ผม อ่ะ ติดตั้งซ้ำไปเลย ผมติดตั้งซ้ำให้ดูเลย อ่า มันก็จะแบบ อันนี้คือคอมของผมมีแล้วนะครับ มันก็จะติดตั้งว่า อ่า Java Java เจ็ด หกสิบสี่ บิต นู่นนั่น มันก็จะติดตั้งให้นะครับ ก็รอนิดหน่อย อ่าสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟอินเฟสไม่ได้นะ ให้เราไป อ่า ลบ Java แปด นะครับ แล้วก็ติดตั้ง Java อันนี้แทนนะฮะ ก็ตามนี้เลย เห็นปะ มันทำไมลานนานจัง ทำไม Java มันอาจจะติดตั้งนานนิดนึง อืม ก็ต้องรอหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมันโหลดละ อันนี้ติดตั้งซ้ำนะ หลายคนอาจจะไม่ขึ้นนะ ตอนเมื่อกี้ ก็ติดตั้งตามเหมือนโปรแกรมปกตินั่นแหละ มันไม่ได้ติดตั้งยากอะไรหรอกนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย แค่นี้นะครับ แล้วก็จะสามารถเล่นเซิร์ฟอินเฟสได้นะครับ ส่วนใครที่เล่นถ้าทำตามแล้วไปลบ Java แปด แล้วลง Java ที่ให้ไปแล้ว ยังเล่นไม่ได้นะครับ ติดต่อทางเพจได้นะครับผมทีมงานเขาก็รอตอบให้อยู่นะครับ ใครที่บอกว่าทำตามแล้วยังไม่ได้อยู่ดีครับนู่นนี่นั่นก็ติดต่อทางเพจได้เลย เดี๋ยวเพจให้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีปัญหาเซิร์ฟอินเฟสเดี๋ยวมาทำคลิปให้นะ แจ๊คโอเคเจอปืนครับผม